เพื่อนๆที่เลี้ยงกุหลาบแบบสายชีวภาพผมมีผลิตภัณฑ์ที่อยากแนะนำเพื่อนๆที่เป็นสายชีวภาพให้เพื่อนได้รู้จักกันนะครับผมตัวนี้เป็นของ เอส วี Biotech นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ควบคุมป้องกันเพลี้ยนะครับต่างๆในกุหลาบได้นะครับผมการผสม Primotech นะครับผมก็อยากแนะนำให้ผสมลดทอนลงมาจากฉลากครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อในการควบคุมไม่ให้ใบของกุหลาบเสียหายได้นะครับผมเพลี้ยนะเกิดขึ้นนะครับในทุกๆฤดูของกุหลาบเลยนะครับผมว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนยิ่งมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เลี้ยงกุหลาบแล้วก็เป็นสายชีวภาพอยากให้เพื่อนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกเป็นผลิตภัณฑ์ที่นะครับปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผมวิธีที่ผสม Primotech ผสมนอกถังฉีดก่อนนะครับผมเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันนะใช้วิธีการตวงวัดในการผสมก่อนทุกครั้งเลยแล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนที่เป็นสายชีวภาพฉีดป้องกันควบคุมทุกๆเจ็ดวันเลยนะครับผมเพลี้ยไฟเป็นของคู่กันกับกุหลาบเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องควบคุมเพลี้ยไฟไม่ให้ระบาดหนักในสวนกุหลาบเราได้นะครับผมเพลี้ยไฟจะเป็นตัวที่มาดูดน้ำเลี้ยงที่ดอกกุหลาบที่ยอดอ่อน